การเดินทาง ภาค 3 จากบาหลีไปลอมบอก เรือโคตรเท่เป็นเรือเฟอร์รี่นะครับ ในราคา 3 คน 230,000 กว่ารูเปีย ที่เห็นเป็นภูเขานี่ก็เป็น บาหลี แล้วก็กำลังมุ่งหน้าไปลอมบอกใช้เวลาประมาณ 4 ชั่วโมง 5 ชั่วโมง เราอยู่กันบนดาดฟ้าเรือ เราอยู่กัน ดาดฟ้าเรือ วู้ฮู้ฮู้ฮู้ เรานั่นมาจากรูนี้ เรากำลังจะลงไปกันนะครับ ไป ตอนนี้เราอยู่บนเรือกันนะครับ แดดร้อนๆ แล้วก็ลมแรงๆ ก็เลยเอาเสื้อกันลมมาใส่แล้วก็ได้เพื่อนใหม่ Hello New friend from Lombok. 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 Yeah. นู้นนะครับปลายนิ้วมือคือเกาะลอมบอก ลอมบอก แล้วก็ข้างหลังนู้นก็คือนุสาเพนิดา เหลือเวลาอีกประมาณ 2 ชั่วโมงก็จะถึงที่หมายที่เกาะลอมบอกแล้วครับ ก็เราจะไปเกาะลอมบอกกัน เพื่อที่จะไปพักที่เมืองมาตารามแล้วไปรวมกับ ทีมใหญ่เพื่อที่จะขึ้นรินจานีในวันที่ 4 นะครับ โอเค เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนนี้ไปดูวิวข้างบนกันดีกว่า โอเค เดี๋ยวเรามาปีนขึ้นไปข้างบนกันดีกว่า มาแล้ว ในความฝันอยากเป็นป๊อปอาย พอโตมาก็ขึ้นมา ไม่รู้ขึ้นได้ไหมแต่แอบขึ้นมาแล้ว ถ้าขึ้นไม่ได้ต้องขอโทษด้วยนะครับ เราอยู่บนดาดฟ้าเรือ นู่นข้างหลังนู่นคือลอมบอกครับ เกาะลอมบอก ส่วนด้านในเรือก็ จะ มีทั้งแบบที่เป็นแอร์นะครับ แล้วก็แบบที่ข้างบนเป็น outdoor อันนี้ก็จะเป็นแบบเป็นแอร์ แบบเป็นแอร์ก็มีที่นั่งที่นอนให้เยอะมาก คนก็นั่งก็นอนกัน มีทีวี มีของขาย เพียบ แอบมาหลบร้อนอยู่ในเรือครับ เป็นห้องแอร์ มีที่นั่ง บางคนก็นั่ง บางคนก็นอน เดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปหาทางเข้าไปห้องนอนนะครับ มีน้องชายมาด้วยรอบนี้ เมื่อกี้เราเดินมารอบนึงแล้ว เราไม่รู้ใช่เปล่า เปิด ปั๊บ ใช่ ใช่ด้วย รอบนี้ได้นอนแล้ว โอ้ เรียบร้อย ได้นอนแล้วครับ ได้นอนแล้ว ได้ที่นอนแล้วกู อยู่ในห้องนอนครับ ที่นอนก็จะแปลกๆหน่อย โอเค ได้นอนแล้ว เข้าเขตลอมบอกเรียบร้อยแล้วครับผม แก๊งเด็กดื้อกำลังปีนลงมาจากด้านบนนะครับ เราเหยียบดินแดนลอมบอกเรียบร้อย นำทัพโดยน้องชายครับ 120,000ต่อเหลือ100,000ได้เป็นรถตู้จิ๋ว พาเราเข้ามาตลาด
150 บาท
120,000ต่อเหลือ100,000ได้รถตู้คันนี้ เป็นคันที่จะพาเราไป
Save
250 บาท โดยประมาณ 250 บาท 4 คน
You stop to the area Rinjani Sembalun ya. Sembalun the destination the
นี่คือ รถที่เรานั่งมาครับ รถตู้จิ๋ว วิวโคตรดีครับ วิวโคตรดี
You pick from here, you stop.
เดี๋ยว
Oh no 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 no. Thank you.
ตอนนี้อยู่กันที่ปั๊มนะครับ และนี่ก็คือคนขับรถของเรา
5,000 Indonesian money.
น้ำมันลงมาเติมเองครับ น้ำมันลงมาเติมเองกันนี่ปั๊ม ไปกับรถตู้จิ๋วๆของเรา Go
Lurus. Kiri, kiri, kiri,
Kiri kanan, lurus,
lurus.
ซ้ายกิรีขวากานา
Kiri,
Kiri kanan.
ตรงไปอ่ะขวา
Right. ซ้าย kiri.
Go strength guru
Lurus.
Lurus โอเค lurus
ลูรูด ลูรูด
โอเค lurus
Lurus.
Lurus ฝึกภาษากับทุกการเดินทาง
Kurus, kurus. No, no big. Speaking Indonesia, you kamu.
Kamu lurus.
Kamu
Kurus. Kurus.
Big body gemuk, gemuk.
Gemuk. Gemuk.
Handsome.
Ganteng.
Ganteng, handsome ganteng.
Ganteng. Ganteng.
อันนี้คือโรงแรมมยุรานะครับในลอมบอก ไปครับมายุราโฮเทล107 107 เข้าไม่ได้ โว้นี่คือห้องนอนนะครับคนละประมาณ300กว่าบาท ดึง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  ออกมาหาซักผ้ากันครับในเมืองมาตารามเกาะรอมบอก Lost in มาตาราม
ตลาด
นี่ก็จะแบบขายของเสื้อผ้าหมวกแบบว่า feel มุสลิมหน่อยนะครับ มีความเป็น local เยอะ หมวกเท่มากเลย น่าจะเรียกว่าหมวกกะปีเลาะนะครับ ในที่สุดเราก็เจอแล้ว ร้านซักรีด โอเคครับเรามาอยู่กันในร้านซักรีดแล้วทั้งหมดเรา รวมๆกัน3คน4คนก็ประมาณ200กว่าบาทมารับพรุ่งนี้10 โมง
ว้าว
ไปครับลุย
เหมือนเราหิวกัน
อาปัมปนัสอาปัมปนัส เป็นยังไงครับ
อร่อยครับมันโถขนมปังบวกมันโถ
นุ่มเหมือนแป้ง
อาปัมปนัส เราจะมาทานข้าวกันนะครับ ทานข้าวร้านโลโก้
อ๋อนี่ไม่พี่นี่ทีหลัง
นี่ที่ล้างมือนะครับ Traditional food อาหารอินโดก็ใช้มือกิน โต๊ะอื่นก็ใช้มือ เอาเลย ชนะเลิศ ซาเตะ
อารมณ์เหมือนน้ำพริก อร่อยดีนะพี่ว่า
สเต็ก ไม่ค่อยอร่อย แต่สเต็กไม่ค่อยอร่อยนะ
ขนมปะ ใครกินบ้างที่ไม่กินคนได้เอาปะ
เกลี้ยง อันนี้ก็คือ แกงนะครับที่เขาให้มา อันนี้เป็นน้ำล้างมือ
ไอ้นมทอดเนี่ยคืออร่อยจริง
ใช่ครับพี่อันนี้ก็อร่อยเหมือนห่อหมก อร่อยอยู่ ตอนนี้เรากำลังมากันนะครับที่น่าจะเป็นวัดใดๆวัดหนึ่งแล้วก็จะ อันนี้เราเข้ามากันที่สวนมายุราวอเตอร์เพจนะครับ เลยครับคนละประมาณ50แล้วก็มีผ้าให้ผูกเอวด้วย น่าจะเป็นอารมณ์วัฒนธรรมแปลกๆของที่นี่ แล้วก็จะเห็นคนมาวิ่งกันเป็นศาลากลางน้ำ เดินไปเลย 70 44 โอเค ก็ยังจะเป็นป้ายเขียนด้วยมือนะครับ เขียนด้วยมือโคตรเป็นเอกลักษณ์ จวะ มาแวะกันร้านโกปีครับ อาหารอินโดนีเซียยามเช้านะเกาะลอมบอกครับซาปีซุปเนื้อ ข้าวโพดทอด ยำถั่ว อันนี้อายำไก่อันนี้อะไรสักอย่างอันนี้ปลาอันนี้กุ้งอันนี้มะพร้าวนะครับ โคตรเดือด ความเป็นอินโดนะครับความเป็นอินโดร้านนี้ ดูในร้าน ขายปืน ขายปืนพร้อมกับอุปกรณ์กีฬา อินโดนีเซีย อันนี้เป็นจาที่มาถ่ายรูปด้วยกันนะครับโอเค โอเค Terima kasih เป็นเจ้าของร้านข้าวที่เรามากินกันตั้งแต่เมื่อวานนะครับแล้วเขาก็มาขอเราถ่ายรูป ก่อนกลับโอ้น่ารักมาก ตอนนี้เราน่าจะอยู่ที่เมืองสักเมืองหนึ่งครับ ทางจะไปรินจานี ใช้เวลาจากโรงแรมที่เราพักในเมืองมาตารามประมาณ2 ชั่วโมง โอ้โค้ง โหดเกิน นี่โค้งหรือยูเทิร์น
เออเหมือนยูเทิร์นจริง
เราจอดแวะปั๊มกันนี่วิวระหว่างทาง ก็จะอลังอลัง คันนี้มา ขึ้นเขาสัมภาระ ตอนนี้เราอยู่กัน ที่ที่พักนะครับ ที่จะมาพักกันเป็น ก่อนที่จะขึ้นรินจานี ก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็จะได้ขึ้นกันตรงนี้ก็น่าจะเป็นที่พักที่ใกล้กับตีนเขาใกล้กับจุดเริ่มเดินมากที่สุดละ ก็เดี๋ยวไปดูห้องพักกัน นี่กระเป๋าเราเพิ่งเอาลงมาจากรถ อันนี้ก็เป็นพี่ driver ที่พามาอันนี้ก็เป็นแจมที่เป็นเจ้าของสถานที่นะครับ ไปเราไปห้องพักกัน นี่คือห้องพักของเรา นี่คือห้องพักของเรา ห้องพักของเรา อันนี้ก็คือ ในทริปรินจานีของเราก็จะมีชาวบ้าน มาทำอาหารให้เราไว้นะครับ ก็เขากำลังทำอาหารกัน What's your name? Joseph. Yeah, Joseph. My name is Champ. Champ ครัวนะ เป็น big big chef. Big chef. What this? What this? Papaya. นี่เป็นที่เราทำกันนะครับ Ayam Ayam Manuk Manuk อันนี้ก็คืออาหารที่เราจะได้กินกันนะ มีเป็นนกด้วยแล้วก็เป็นไก่นะครับ ตอนนี้ก็อยู่กันที่ร้านอาหารนะครับ วิวพลังมาก ก็ มากินข้าวกันก่อนที่จะไปบีฟ ว่าต้องทำอะไรบ้างตอนทุ่มครึ่งในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็ตอนนี้ก็กำลังมาฟังบรีฟ ก่อนที่จะขึ้นเขากันนะครับ ในวันพรุ่งนี้จะเดินขึ้นกันตอนประมาณ 7 โมง 8 โมง อันนี้ก็จะเป็นไกด์ท้องถิ่นที่ดูแลเราแล้วก็จะบีบเราว่าทำยังไงบ้างเดินไปตรงไหนยังไง
It's okay, not too hot, yeah. Flat, stand up flat. 1 hour and a half, you will arrive at post 1. From post 1, continue to post 2. 1 hour less, and stop there for lunch. Yeah. After lunch, 1 hour walking to post 2. Continue going down to the lake in 2.5 hours or 3 hours. When you reach the lake, you can do swim at lake. You can go to hot spring, and then you will have lunch and come to make camp down here. 6 a.m. And then breakfast 6:30 and 7 you must leave. 7 from here. Go down to Torean because it's still very, very long. So you have to sleep.